สวัสดีครับวันนี้น้าหนุ่มจะมารีวิว เกมออนไลน์เล่นฟรีนะครับของ Loadout นะฮะ ก็เป็น คลิปแรก ในการ cast เกมนะฮะ ก็ยังไงก็ติชมมันได้นะครับผม ก่อนอื่นก็ ไม่ต้องทำอะไรมากครับปรับแต่งการ์ดจอนิดนึงฮะ control คีย์บอร์ด audio มีซับด้วยโอ้โหเป็นไงครับ สุดติ่งสุดติ่งกราฟิกก็เปิดกันสุดๆแล้ว เกมนี้ไม่ค่อยกินสเปคนะฮะ ผมก็เล่นมา นิดนึงละ ช่วงนี้เน็ตก็มีปัญหาครับหลุดๆมั่งนะฮะ ก็ดูจาก ภาพรวม หน้าตาเกมนะฮะ จาก character ของ ตัวเล่นดู หื่นๆหน้าตาหื่นๆไงไม่รู้นะฮะ ผมก็จะมาลองเล่นดูสักนิดนึงด้วยกันในหมวดของแชมเปี้ยนเล่นแบบช่วยกันนะฮะ ก็เล่นมานิดนึงละก็ยากใช้ได้เลยครับ เราลองมาชมมันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง บอกก่อนนะครับว่าเล่นไม่เก่ง เล่นได้กากมากเลย มาถึงก็จะมีอันนี้โหมดแบบช่วยกันเล่นนะครับ ฆ่ามอน ฆ่าบอท4คนที่ช่วยกันเล่นก็มีผม noomza นะครับ มีพอมแบมฮัน โอ้โหอันนี้ เก่งๆทั้งนั้นเลย มาถึงก็คลิก เริ่มได้เลยนะฮะไม่ต้องรอช้าจัดเต็มไปเลยฮะ เป้าหมายแรกครับสังเกตจุดสีแดงๆที่กระพริบในแมปก็พอครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้ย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 วนก่อนวนก่อน เปลี่ยนปืนแล้วเปลี่ยนปืนแล้วจัดเต็มไปเลยฮะ โอ้โห มาถึงก็ตายเลยฮะ ไม่เป็นไรครับจัดใหม่ครับจัด RPG เลยครับ ภารกิจมันต้องเล่นแบบช่วยกันนะครับต้องช่วยกันยึดเป้าหมายฆ่า มอนฆ่าบอทให้ได้ ต้องช่วยกันยิงครับถ้าไม่ช่วยกันก็จะไม่ผ่านเกมนี้ โอ้โห แหม ปราบซะเลย ยากนะเนี่ยยากนะเนี่ย ไปไหนหมดแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เล็งจากระยะไกลครับ อุ้ยมากันเพียบเลย มากันเต็มเลยครับอย่างนี้ โอ้ยหนีก่อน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 แล้วโอ้โหมากันเต็มครับงานนี้จัดเต็มครับ งานนี้จัดเต็มครับกราฟิกถือว่าสวยใช้ได้น่ารักดีฮะมันดูเหมือนภาพการ์ตูนดีฮะ แต่ว่ายิงกันเลือดสาดเลยฮะแต่ว่า อุ้ยใกล้ตายละใกล้ตายละต้องยิงพวกคาร์บอยฮะ โอ้ยโอ้โหดูไส้ขาดดูวิ่ง ท่อนล่างวิ่งได้เลย โอ้โหเป็นเกมแบบ ดูน่ารักแต่แฝงไปด้วยความโหดๆไงก็ไม่รู้นะผมว่ามันออกจะติดเรทด้วย มากันแล้วมากันแล้ว มาแล้วมัน reload ทีโยนโห magazine กันเลยฮะ สุดติ่งครับผม โอ้โหฆ่าได้หนึ่งตัวแม่สุดยอดสุดติ่งครับสุดติ่งครับโอ้โหปื้มครับหนีก่อนครับมาเป็นชุดครับ มาครับต้องตาม อย่างนี้ต้องตามครับต้องตามไม่ได้ตรงนี้ต้องเคลียร์ครับ อย่างนี้ต้องเคลียร์ครับอย่างนี้ต้องเคลียร์ครับ อย่างนี้ต้องเคลียร์อย่างนี้ต้องตามครับ โอ้ย ต้องเคลียร์ต้องตามครับต้องโชว์เทพครับต้องโชว์เทพนี่ฆ่าได้หนึ่งตัวครับ
You are denied. You are denied.
อุ้ยมาสองนี้ต้องหลบครับมาสองต้องหลบ โอ้ย หัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ ตายเยาะเย้ยดูมันเต้นโอ้โหโอ้โหพลิ้วพลิ้ว ต้องเอาคืนครับนี้ต้องเอาคืน มาละเห็นละแวบๆจุด มุมบนขวาครับของจอจะมี แมปวงกลมวงกลมอยู่ ต้องตามครับอีกนิดนิดโอ้โหโอ้โหโอ้โห อีกนิดอีกทีอีกที ต้องตาม ฆ่าได้แล้ว จัดไปครับต้องตามนี้ต้อง โอ้ยโดดก่อนครับพี่น้องครับโอ้โหพี่น้องชาวไทยครับจังหวะนี้ทำได้สวยครับผม หัวใจเต้นตุ๊บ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 แล้วฮะ เอาแล้วครับไปใหม่ครับ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนแล้วครับ จังหวะนี้เร้าใจครับจังหวะหัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับ เอาแล้วครับมาแล้วมาครับ ต้องช่วยครับต้องช่วยครับอย่าหนีครับ อย่าหนีครับหนีป๊อตครับโอ้โหโอ้โห จังหวะนี้ทำได้สวยทำได้โอ้โหตายไส้แตกนะฮะ โอ้โหดูมันตีกอล์ฟใส่มันยามากเลยครับ ต้องเอาคืนในจังหวะนี้อยู่ไหนครับ หาก่อนครับ จุดสีแดงๆครับ โอ้ยโอ้ย ตายป่ะครับ ยังไม่ไปอีกจุดเนี่ยฮะ อีกจุดแวบๆแถวๆนี้ครับผมว่า อู้ อู้ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแรงครับมันแรง โอ้ยโอ้ยมันแรงมันแรงมันแรงครับมันแรงครับต้องหลบบอลครับ โอ้จังหวะนี้มันแรงครับมันมาแรงครับ โอ้จังหวะนี้มันแรงครับ จังหวะนี้แรงครับ โอ้โหทำได้สวยครับจังหวะนี้ หัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วฮะ ค่า3ตาย5ฮะก็ถือว่าโอเคครับพอรับได้ฮะ ไม่มีเลือดให้กินเลยเนี่ย อ๋อเจอแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห เปลี่ยนปืนก่อนดีกว่านะถ้าทางยังไม่ทันกินนะเนี่ย โอ้โห มอนฟ้าผ่ามอนฟ้าผ่า ต้องตามมามีครับต้องตาม โอ้โหตายฮะ อยู่ที่3อยู่ฮะตอนนี้ พอตายปุ๊บก็คลิกซ้ายต่อได้เลยนะฮะ มันแล้วแต่แมปด้วยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเสียงอะไร บุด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  เสียงอะไรบุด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  เจอสีแดงครับอยู่ตรงไหนครับ หาก่อนหาก่อน ใกล้ละใกล้ละ ยิงเสร็จต้องรีบ reload ครับ โอ้โหโอ้โหมันมาจากข้างหลังครับจังหวะนี้ไอ้คาร์บอยอะ แหมมันมาไวจริงๆเว้ย ต้องตามจังหวะนี้ต้องตามครับ จังหวะเล่นปืนไฟครับปืนกลไฟครับโอ้โห โอ้โหมีเพื่อนช่วยยิงเลเซอร์ครับโอ้โหแต่เราแอบยิงครับ โอ้โหสวยครับจังหวะนี้ครับช่วยเพื่อนยิงได้ จังหวะนี้เรายิงแม่นครับยิงได้ไหมโอ้โหได้ด้วยครับจังหวะนี้สุดยอด สุดยอดเลยลวกแพ้ เจอแล้วเจอแล้วข้างบนข้างบน ข้างบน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 นั่นไงเนี่ย อยู่นิ่งๆไม่ได้ไงวะ reload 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 เราถอยก่อน เอาแล้วเพื่อนจัดแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหลบก่อนโอ้มันมาเต็มครับเฮ้ยอะไรร่วงวะ เอา อุ้ยยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้ยใส่เกียร์หมาครับใส่เกียร์หมา เย้ฆ่าได้แล้วโอ้ยใส่แตก ตาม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 ขวาครับขวาครับ จังหวะนี้ต้องอ้อมครับ ต่อหน้าไม่ไหวครับอุ้ยเดี๋ยวดู โอ้โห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 ไส้ยิงเข้าไส้แตกเลยครับ โอ้โหชูนิ้วกลางก่อนตายด้วยฮะ จังหวะนี้ครับไม่ยอมครับต้องไล่ล่าครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันมาเต็มครับมันมาเต็มครับ อ้อมครับอ้อมครับ อุ้ย reload ครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ทันอีกนิดเดียว โอ้โหที่หนึ่งเล่นเก่งมากยิง13ไม่ตายเลย สุดยอดสกอร์ไป 1,300 ครับเนี่ย ทางไหนทางไหนทางนี้ ไปได้พุ่งไปเลยครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้โห สุดยอด มาแล้วเจ้า ต้องระยะไกลกับมันครับระยะใกล้เราแพ้ครับ จะยิงอะไรเนี่ย รอก่อนรอก่อน อยู่ไหนเอออยู่ไหนเออมันไปนู้นแล้ว ต้องไล่ล่าครับต้องไล่ล่าครับ โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนครับจังหวะนี้ ไม่ไหวครับ มันต้องตามตูดเรามาเนี่ยโอ้โหเจอข้างหน้าชีพหาย พุ่งเป็นสตันแมวก่อนเลยครับ ดีเรียนกวาง เปียงยางมาเนี่ย ดีเรียนเปียงยางกวางเจามาเนี่ย แหมหลบโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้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 พุ่งครับ พุ่งครับพุ่งอย่างเดียวครับแม่ โอ้โหลงมาทัน โชคดีครับจังหวะนี้ลงมาได้ทันทำได้สวย โอ้โหมันมาข้างหลังมันมาข้างหลังเลยเหรอ เอาละเพื่อนมาช่วยแล้วตอนนี้
The enemy has 5 captures.
โอ้โห ยิงข้างหลัง
The enemy has 5 captures remaining.
ไส้แตกเลยฮะ เอาปืนไฟดีกว่าครับ สู้ระยะไกลกับมัน
Confirmed. Kill confirmed.
ไล่ล่าโอ้โหมาข้างหน้าเลยครับโอ้โหตกใจครับตกใจ โอ้ยอ้วนอ้วนอ้วนหลบก่อนอ้วน อ้วนหลบก่อนอ้วน โอ้โหโอ้โหโอ้โหมัน มากันแล้วมันมากันแล้ว โอ้โหมันจัดเต็มกันแล้วครับพี่น้อง โอ้โหมันแทงข้างหลังครับ
The enemy has 4 captures. The enemy has 4 captures remaining.
เล่นนานจังนะรอบนี้ ไปครับขึ้นขวาไปเลยครับ โอ้โหชอไปเลย ครับว่า โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ทำได้สวยครับใส่เกียร์หมาใส่เกียร์หมา
The enemy has 3 captures remaining. The enemy has 3 captures remaining.
จังหวะนี้ลุมครับลุมครับจังหวะนี้ลุมครับ
Lost.
เอา เล่นไปเล่นมาแพ้เฉย ดูมันเต้นอาโกโก้ กวนอารมณ์มากพอมันชนะแล้วเห็นไหมครับ โอ้โหดูมันเต้นกลางน้ำสไตล์โอ้โห กูจะบ้าตายเกมนี้จริง นี่ครับก็คือหน้าตาก็จะแบบโชว์เลเวล ดูครับหน้าตาเก๊กซิมเลยนะครับแพ้ แล้วครับก็ คร่าวๆนะครับถือว่าจบ การรีวิวเพียงแค่นี้ด้วยกันนะครับใครสนใจเล่นก็ไปโหลดเล่นได้ตาม Steam ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ